เคยได้ยินคำว่าเติมเต็มตัวเองไหมคะ และเคยได้ยินคำว่าเธอคือส่วนที่มาเติมเต็มให้กับชีวิตของฉันไหมคะ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็มีความหมายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การเติมตัวเองให้เต็มก็คือ การที่เรารู้จักและเข้าใจตัวเอง เข้าใจถึงพลังแห่งความรักที่มีอยู่แล้วภายในตัวของเราเอง ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ว่าเธอคือคนที่มาเติมเต็มชีวิตของฉัน หรือมาช่วยเติมชีวิตของฉันให้เต็ม นั่นก็หมายความว่าเรารู้สึกลึกๆในจิตใจของตัวเราเองว่าเรานั้นไม่ได้เติมเต็มตัวเอง หรือเรานั้นรู้สึกไม่ได้ว่าตัวเองได้รับการเติมเต็มจากความรักภายในของตัวเองแล้ว ก็เลยคาดหวังให้มีคนอื่นมาเติมเต็มในชีวิตของเรามาให้ความรักกับเรานั่นเอง และเราอยากจะเป็นคนแบบไหน เป็นคนที่เติมเต็มตัวเองได้ หรือเป็นคนที่คอยฝากให้คนอื่นต้องเข้ามาเติมความรักเติมความเข้าใจมาเติมเต็มให้กับตัวเรา อันไหนที่จะช่วยให้ชีวิตของเรามีความสุขและเติบโตทางจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราต้องถามตัวเองและตอบตัวเองด้วยตัวของเราเองค่ะ และสำหรับใครที่รู้สึกว่าภายในของตัวเองนั้นไม่ได้รับการเติมเต็ม คนคนนั้นก็จะแสดงอาการออกมานั่นก็คือจะมีอาการน้อยอกน้อยใจคนอื่นอยู่บ่อยๆ จะมีอาการงอนคนอื่น จะมีอาการที่ประชดประชันเสียดสีเมื่อคนอื่นไม่รักไม่เห็นคุณค่าไม่ใส่ใจหรือไม่ให้ความสำคัญนั่นเอง และเมื่อใดที่เราฝากความสุขฝากความรักเอาไว้ที่ภายนอก เราก็จะรอให้คนอื่นมาเติมเต็มตัวเรา และเมื่อไหร่ที่ใครไม่มาเติมเต็มให้กับตัวเรา เราก็จะเกิดอาการน้อยใจเสียใจ เราก็จะเกิดอาการโกรธเคืองหงุดหงิดไม่พอใจนั่นเอง และสิ่งนี้ทำให้ตัวเราเองไม่มีความสุข สำหรับใครที่รักตัวเองก็คงไม่อยากให้ชีวิตของตัวเราเองไม่มีความสุขจริงไหมล่ะคะ